จ้าพี่น้อง วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าคอยกันสบายดียุบเบาเลยสมัยจันเลยยังพูดเลยสมัยจันเลยมื้อนี้ตำบักฮุงตำบักฮุงได้อัน ได้อย่างง้อได้ผักเกษตรนี่ผักเกษตรผักเกษตรคนอีสานบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นผักเกษตรถ้าเป็นคนเหนือหรือคนไทยเพิ่นเอิ้น ผักกระถินแม่นบ่กระถินริมรั้วแม่จ้าเห็นบ่ เลิศสมัยแต่เลยโบ้ยถึงแกะถึงฝักฟักนี่เอามาโชว์ซื่อๆเลย ที่สิกินกินอันนี้เนาะ แกะเรียวเรียบร้อยเห็นบ่เลิศสมัยแต่นี่เอาโรยอีกก็มีโบ้ยมาบัดที่นี่มามามาโซยกันโซยกัน มาสิมามาโซยกันโซยกันออกมาโซยออกมาโซยน้ำลายแตกพัวๆมาโซยตำบักฮุงกับยายชมภู เชียดโชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสู่ คนก้อนสิกินนี่นี่นี่ขายครีมขายครีมสร้างครีมหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวผู้ใดคิ้วฝ้าหายซื้อครีมแม่ชมพูคิ้วฝ้าหายหน้าสวยหน้าใสมันเป็นมันสิกัดหน้าหายไปเลยเด้มันสิค่อยๆจางออกค่อยๆจางออกผู้ใดเป็นสิวเป็นฝ้าอืมเป็นเป็นแบบว่าเป็นกระเป็นหน้าเหี่ยวหน้าย่นสินะมันสิทำให้หน้าตึงใส่เป็นประจำเด้อเออบ่มันใส่สูตรเดียวหายแสบหายสอยมันก็บ่หายดิมันต้องใส่เป็นประจำคือจังครีมทาผิวทามือเขาเนี่ยบ่ใส่เป็นประจำ ผิวสวยอย่าลืมสั่งมาคนไหนบ่สั่งขอเป็นนอนอืม นมนมจืด ให้เขาถามว่ายายพูดกินนมอะไรกินนมจืดนมจืด เลิศบอกโบ้พี่น้องเอ้ย เลิศอีหลีสีสดอะไรแบบนี้โบ้ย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  ใส่หมูยอน้ำใส่อัน ยังกระบะเคียพร้อม แซ่บ อืม มันเลิศ เลิศอีหลี พี่น้องพี่น้อง มันใส่ปากว่ามันใหญ่โพดเอ้ยมันจะกลัวหมดตะเนาะ อืม เบิ่งน้ำเบิ่ง เป็นแซ่บป่ะ อืมอันไปมาขวงซะเนาะมันได้กินอ่ะอืม เมื่อจะอ่านนั่น ใส่ขนมเส้นพร้อม ที่แน่ใส่ปากโอ้มันแซ่บ อืม แซ่บดี ผักเกษตร กับทิ้นดินบัว มันจะมา อืม อืม ทานดีๆพวกเจ้าได้เห็นชัดๆ อืม มาเห็นชัด มันเลิศ เลิศสมันจังเนี่ย อืม แซ่บ มันก็ชิ้นน่ะ อืม มันจะฝักยังไงเออ เออ เอออืม มันลงน้ำหมูเงี้ยจะพูดตัวนี้นะ ผักเกษตรเนาะผักเกษตรบ้านเฮา อืม ไม่เลิศ ไม่เลิศไม่เลิศ ฟังคำถามว่าเอามาจากไหนต้องมีคำถาม ใช่ปะ ต้องมีคำถามเสียหมดเลย เอาปากกาเซนมาจากสายยาย มีคำถามต้องมีคำตอบ อืม มันแต่เนี่ยแก่ หนังแกะมือเศร้าเนี่ย เต็มถั่วเลย เต็มถั่วเลย ฟัง สั่งไหนอ่ะ ก็จะมีอ่ะ คันกี่ข้านไปตลาดไทย คันกี่ข้านไปตลาดไทยสั่งเอา เข้าไปในเพจอ่ะ เพจยังว่าบาดที เดี๋ยวก่อนคิดก่อน เพจยังเนาะ ผักไทย ผักไทยในออสเตรเลีย เพจผักไทยในออสเตรเลียนะเฟซบุ๊ก เข้าไปแล้วพวกเจ้าก็ไปเบิ้ง เล่นขึ้นเล่นลงเบิ้ง ไม่ขายหมดจากเบียร์เรียลูก อืม อันนี้พวกเจ้า ส่งมาเสียไปหาเพิ่น สิเอาแบบไหน สิเอาหยัง เพิ่นก็สิส่งมาให้ หรือกันผู้ใดบ้านใกล้ๆบ้านใกล้ๆกันจ้ะ เข้าไปรับไว้บ้านเพิ่นก็ได้ หรือเพิ่นเอามาส่งบ้านก็ได้อืม ยายผู้สั่งน้ำเพิ่นสามกิโล สามกิโลได้สามถุงถุงละกิโลถุงบักใหญ่เลยมาเห็นไหม นี่นี่นี่ถุงหนึ่งนี่นี่นี่ถุงหนึ่ง กิโลหนึ่ง เพิ่นเอามาให้สามถุง ถุงบักใหญ่สามกิโล กิโลละกิโลละถุง ยายผู้มาแกะแกะเป็นเม็ดเนี่ย แกะถุงหนึ่งยังไม่ทันได้หมดดูอีกในในตู้เย็นอีกเครื่องหนึ่งอืม ขนาดถุงหนึ่งอ่ะเนี่ยถุงเนี่ย เนี่ย แกะไปทั้งหมดดูได้เต็มถ้วยอืมแกะได้เต็มถ้วยหน่อยเนี่ยเนี่ยได้เต็มถ้วยเนี่ยถ้วยรูปหัวใจเนี่ยเศร้าแกะเลยมันหลายๆค่ะอืมมาโรยอีกเครื่องหนึ่งเหลืออีกเครื่องหนึ่ง สามกิโล นี่สิบห้าดอลลาร์ กิโลละสิบดอลลาร์ กิโลละสิบดอลลาร์ซื้อสามกิโลก็ลดให้ห้าดอลลาร์ บอกเอ้ยกินผักไทย สปริงวิลหลายครับ แต่เขากินข้ามไปสปริงวิลไง ผู้ใดโยม ออสเตรเลีย หาผักไทยกินยาก ขอไปในเพจเด้อ พิมพ์คำว่า ผักไทยในออสเตรเลียสินะขันได้ผู้บอกซื้อผิดนะ ครับมันตึงขึ้นมาอืม พิมพ์ผักไทยในออสเตรเลียมันตึงขึ้นมาถึงขนาดขนาดบอกซื้อผิดมันก็ขึ้นมาให้ก่อนอืมเสียรถพิมพ์ไปเด้อ อันเพื่อนอยากกินอย่างสั่งน้ำงูเพื่อนหน่อยอืม ไปส่งมาให้ อยากกินแบบนมปลาลิ้นปิงตะลิ้นปิงบ่อืม มะพร้าวอะไรก็ มะม่วงหาวมะนาวโห่ มะขามมะขามป้อม บักถั่วแห้ง มีหมดอืม ปากกระเบียเลยเนี่ยลูกสั่งไปเลย อืม เป็นกี่ขั้น ไปสปริงเร็วหรือว่ากันแบบว่าบ่ฮู้จักร้านไทยอยู่หม่องใดจังซี่นะอืม บ่ อืม มันแซ่บอืม เดี๋ยว โอ้ยเท่า อันนี้มาโซ่สิ มันกินอยู่ในถาดกับอยู่ในนี่ เอาโรยหลายหรอก กินหลายมันสิยึง อืม ตดออกได้กินหนึ่งจาน ในผักเกษตร อืม มันน้ำสีชมพู สดเลย โอ้นัวค่ะ อืม ไปแดกมันนัว อืม หนอน อืม ลืมซื้อครีมซื้อครีม แค่สิวแค่ฝ้า พี่น้องมันแซ่บ ส้มตำ ใส่หมูยอใส่หมูเส้น ถึงนี่มาแล้วบาย ไปก่อนไปก่อน จำกฎการปิดประเทศออกประเทศไม่ได้ช่วงนี้ อืม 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 กินหันได้บอกเกียแก ถ้าเบิ่งมันสิไปเกิดในท้องอืม เลือดปากเลือดข้างอย่างนี้สามันอืม มันกินแซ่บ อืม จะพอจะไหม มาสดน้ำตะหูน้ำกันมามา มากินข้าวกินเที่ยงข้าวข้าวเที่ยงเลยเหมือนกันอืมบอกว่าพี่ พากันกินข้าวเที่ยงกับหยังก่อน มาสดน้ำตะหูน้ำยายพูดน่ะ อืม แซ่บ มันสิง เผ็ด ตำนรก เป็นตำนรก ได้ซื้อคลิปหรอกส้มตำนรกแตกเบา กินแล้วขี้แตกไหลจุดจุดเบย คือคือ คือขนาด คือขนาดกันไหมถึงว่าคักขนาด ภาษาเมียงมันเฮาคือขนาด คือขนาด คักขนาด อืมเหมาะรำ รำเงา แต่คนกินไม่ใจเงานะคนกินลวก อืม เหมาะ มาได้หมอว่ะ ส้มตำ เหมาะ มันเลิศมันล้ำ เหี้ยแตกเลยเผ็ด อืม แซ่บพอแซ่บพอ อืม ลืมกินนม กินนมเคลือบกระเพาะ อืม อ่า อันเผ็ดเผ็ด เผ็ดดีดี ว่าไง มันแสบ <laughs> น้ำตาแตกเลยปะนะสดน้ำตางูอ่ะ อ่า อืม ตำเองกินเอง ให้เอง ขี้แตกเอง บ่มีใครกินน้ำ ผัวก็บ่กินน้ำ ผัวก็ยิงยิงเออกินตำหง กินรสเทา เขาไม่อยาก ยิง พะเท่านะเออกินข้าวแรงตำเอาตำเอา มันปอบปอบปักตันอืม อืม เออถึงจังนะ อืม จัง เลยมันไม่ใช่บอกพริก ยังจงครึ่งนะ จับ อืม อืม พี่น้อง มันเลิศ เลิศเลิศเลิศ อืม ลืมถาม ถูกเรียกบ่วัน มู่เพิ่นก็ถือเลขเขาแท้อืม ยิ่งว่าคนใหม่เขาเลี้ยงถือเลขครับ ถือเลขอีหยังก่อนเจ็ดเก้าบ่ คนใหม่เขาเลี้ยงอืม เอาเลขมาจากไหนกัน เสียดายอยู่ออสเตรเลียผมมีเลขขาย คันมีก็สิซื้ออยู่อืม